ปานทิพย์ เพชรหนองกี่ วันนี้เจอฟ้าเพชรสอพวงทอง ขอบคุณเสียจันทร์สอพวงทองแล้วก็ทีมงานครับ ดูครับ แดงปานทิพย์ ดูครับคู่นี้ มวยประมาณห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดกิโลกรัม คู่นี้ชี้ขาดโดยอนุชาเสาอีครับ จากชุดวรชิตแช่มชื่น ตามกติกามวยไทยครับพี่โรจน์สองพักสองห้ายก
ครับคู่ต่อไปนะครับจะเป็นคู่ของดีเซลเล็กกับมรดกใหม่นะครับ ขออนุญาตมวยใหญ่ขึ้นมาเพราะว่าเราจะเริ่มทำการไลฟ์เราทำเพจแล้วตามด้วยตุ๊กแกกับไม้ ยอดแสนชัยกับสิงห์ดำราชาโชคกับเพชรลำยงแก่นศักดิ์เพชรตะวันมาใหม่กับเพชรมงคลก้องตะวันกับนพชัย แล้วก็คู่ของมงคลเพชรกับเทพนคร
ทีมงานเทพนครมาอย่างครับถ้ามาถึงแจ้งผู้บรรยายครับ ด่วนครับ มาพบผู้บรรยายด่วนครับ ฝากไว้ฝากแชร์เพจ
ลุงเด่นกีฬาแมนครับ
นะฮะไลฟ์สดถ่ายทอดสดทั่วประเทศดูครับแดงทีมงานเพชรหนองกี่น้ำเงิน ดูครับ สพงทอง ห้ายกเต็มระบบสองพักสองห้ายก ทีมงาน ดีเซลมียอดหมื่นหนึ่งนะครับ
คู่นี้ ถ้าชกสนุก ท่านคุณครูพงษ์พันธ์มาแสวงมอบพิเศษอีก แบบไม่อั้นเลยครับ เพราะว่ารางวัลพิเศษได้รับไปแล้วก่อนชกด้วย แต่ว่าถ้าคุณแสวงว่าถ้าชกสนุกมอบให้อีก ไม่เสียดาย
พี่โรจน์ มวยคู่ต่อไปเนี่ย เป็นมวย ถูกคู่นะไปกับสองหมื่น
เอาละสิ เอาละสิ
เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีเราพิเศษมีนะติดต่อหาส่งบอกขั้นต่ำครั้งละหมื่นจัดให้อ้าวดูคู่นี้ก่อนครับ แดงปานทิพย์น้ำเงิน ฟ้าเพชร ฟ้าเพชรวันนี้มาอย่างไหนครับโอ้ยหมักขวาทีนึง ดูครับ ปานทิพย์ขยับขยับ ขวาไปเช็คยางแล้วปานทิพย์ แม่น้ำเงินมาอย่างหนาตาช้างครับ อย่างเห็นได้ชัดครับแต่ว่าถีบซ้ายนะครับถีบซ้ายปานทิพย์ ดูแล้วน่าจะเป็นหนังชีวิตอีกแล้วครับ ขวากับขวา อ้าวคนละแข้ง ขวาไปจิ้มขวามาวันนี้ต้องขอบพระคุณเลยสุดยอดเลยครับเวทีมวยสวยๆพักดีโปรโมชั่น ไฟแสงสีครบอ่าขวาไปเพียงฟ้าเพชร ทีมซ้ายขวาเธอโอ้ยหมัดมาแล้วครับ หิวแล้วใครตีใครรับดูครับเขย่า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  เทได้ไหมไม่ได้ อาจารย์อนุชาเสาอีไม่ปลื้มครับไม่ชัดเจนไม่ชอบแยกออกมาอีสับด้วยมือขวาครับหมดยกครับ
มวยหญิงวันนี้ในรุ่นคู่นี้ถือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่สุดๆครับดาร์บี้แมตช์ของ เมืองบุรีรัมย์ครับปราณทิพย์เพชรหนองกี่จากหนองกี่บุรีรัมย์สรุปเรือฟ้าเพชรแสงทองจากบ้านด่านครับ
ถูกคู่ถูกคู่ ทีมงานราชาโชคเตรียมตัวนะอีก อีกสองคู่ถึงท่านนะทีมงานราชาโชคอีกสองคู่ถึงท่าน ดูครับพี่อ้น
โอ้
ละอุแล้วครับ เริ่ม เริ่มเห็นอะไรลางๆแล้วครับ
นี่มันถูกคู่จริงๆครับ อาจารย์พงษ์พันธ์บอกว่าถ้าชกสนุกมีรางวัลพิเศษให้อีกนะรับไปแล้วยังมีอีก เอาละครับแรกมาหนึ่งสองมาแล้วเดินนะครับหนึ่งสองสามนะครับฟ้าเพชร แม่
ดูครับ เป็นมวยหญิงที่ดูแล้วไม่หานะพี่โอ๊คคู่นี้
ไม่ห่างครับแต่ว่าขึ้นมายกสองนี่เป็นทางด้านฟ้าเพชรนะครับขยับออกก่อนเลยครับ
ดูหัวไหล่นะครับโอ้โหหนาเปี้ยเลยทีเดียว
อย่างกับผู้ชายครับ
ดูครับ
แน่ตึ๊
ขยับขยับ
ก ต่อยขวาแม่หลับตาปีนะครับปานทิพย์
จริง
ปานทิพย์นี่น่าน่าจะเป็นมวยเข่าครับจะเป็นเครื่องดีเซลครับ อ่าพักแป๊บนะพักแป๊บ
ต้องมาศึกมวยไทยแก๊ปสามแยกครับเดี๋ยวคู่มวยประชาสัมพันธ์ให้ทราบอ่ะยกที่สามพี่เลี้ยงลงครับ
ของจริงยกนี้ครับ ยกสามแล้วครับท่านผู้ชม ปราทิพย์เพชรตอกกี้ แดงนะครับจากเมืองหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์น้ำเงินฟ้าเพชร สอบัวทอง โดยมีผู้จัดเพชรประกายจันทร์ครับวันนี้พาทีมมานะครับ ไม่ถอยแล้วตอนนี้ปราทิพย์ แข้งซ้ายโดนขวาโต้คืนดูยาวๆเขาดูมวยปลายกันเป็นยังไงครับท่านผู้ชมฮะ แหมหมัดมีแข้งซ้ายและหมัดขวานะครับของปาเพชร จะต่อยของผู้ชายแล้วดูดูรังโอ้ แหมจังหวะดันทิ้ง หมุนลงไปคาเชือกหมุนขึ้นมาเอาใหม่ ดันทิ้งลงมาเข้าเวรแทนที่ราภาที่ราภาไม่สบายกันทันหันครับ
เรียกว่าเป็น เป็นชมรมมวยหญิง อีกชมรมหนึ่งแล้วเหมือนกันนะที่เป็นของกีเนี่ยเยอะเลยทีเดียว
ครับโดยอาจารย์กีฬาครับ
อาจารย์กุหลาบแสงจันทร์เนี่ย ดูครับในรัดไว้ เด้งขวาไปครับฟ้าเพชร อนุชาสาวลีแยกมากลางเวที
ยังยังเดินไม่เต็มนะครับบางที ยังมีแบ่งรับแบ่งสู้อยู่เพราะว่าเราต้องคุมเรื่องกำลังตัวเองด้วยนะครับว่าบางแทน เกิดความเป็นจริงแน่ๆครับเดี๋ยวรอดูครับ ว่ารอดูลูกปั้มมาเห็นแล้วเทมาหนึ่งจังหวะแล้ว
ดูครับ ซ้ายไป ดูใน
จับนี้เป็นไม่ได้ครับ
อ้าว
จับติดได้แล้ว เอา นี่ฮะมวยไทยอย่าเผลอเชียร์และประเภทหมุนสามร้อยหกสิบองศานั่นก็ อ่ะหมด ชกมวยหญิงแล้วก็เป็นมวยคู่แรกที่เราทำงานไลฟ์ผ่านเพจของรวมเด็กกีฬาดัง ซึ่งกำลัง ไลฟ์อยู่ตอนนี้ครับ ยกที่สี่ และเพชรหนองกี่แดงครับจากเมืองหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ส่วนเรื่องนี้คือ บาเบน สองวงทองจากบ้านนาบุรีรัมย์ ยกสี่ครับมาแล้วลูกนี้ลูกขวาแม่ลูกจังหวะที่พลาดท่าของบางที่มาเข้าใจที่กลับมาสู้ในแล้วครับ บางที่เตรียมกลับมาสู้แล้วตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องสู้ในแล้วครับ อ้าวแข้งมา แข้งแล้วคืนด้วยแข้งปักหนึ่งสองครับ โอ้ แกมาหรือเปล่าว่าเข้าไปโดนเข่าครับโดนไปสองเมตรแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ที่เข่าสองเมตร แรกแรกอย่าให้จับได้เชียวครับอย่าให้จับได้เชียวจับได้ไหมก่อนที่จับได้เลยตีขวาเอาเลยตีขวาจับยังไงก็ตีได้ เอาเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับเอาแล้วครับยกสี่ปราทิพย์เอาในมาสู้ เดินนะครับแข้งขวาแลกกันแต่ลูกหมัดต้องระวังไว้กาดจะหล่นลูกหมัดเขาใจจับได้เลยตีไหมเขาใช้ตี ตีหัวมันจะมา เอาครับตัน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 จบได้ครับโอ้ เอาแล้วครับอะไรที่แน่ๆเรามันชักจะไม่แน่แล้วครับ วันนี้ปราทิพย์ก็พุ่งมาสามยกยกสี่สู้ในครับหมัดมา นอกเป็นของฟ้าเพชรจับได้เสีย แทงมาที่ซ้ายเสียไปทีโอ้โห พี่น้องครับ แม่ แกคุมคุมจังหวะได้ดีเหลือเกินครับอาทิตย์แข้งซ้ายเดี๋ยวดูครับว่าฟ้าเพชรลูกแก้ฟ้าเพชรคือลูกหมัดแน่นอน การพิจารณาสั่งแล้วครับจากแข้งมาก็โดนหมัดแข้งซ้ายอยู่ห่างไม่ได้ครับ ถ้า ถ้าการทิพย์อยู่ห่างก็จะโดนหมัดอย่างที่เห็น ได้มาคืนด้วยหมัด จับไม่ได้ครับไม่ยอมให้จับด้วยหมัดหนึ่งสองมาแล้วจับได้ตีได้ไหมจับเดี๋ยวมาซ้ายตีได้คนหนึ่งตีได้คนหนึ่งแล้วก็เดินขวาไว้บังเอาไว้ก่อนครับ โอ้ ยกครับผม
ดูครับ เป็นไงพี่นุ่นธนพลคู่นี้
โอ้ใช้ได้ครับสนุกเลยครับพอ อาจารย์พงมันครับเตรียมนะครับถ้ายกห้าเหมือนยกสี่นี่ได้ใหญ่แน่นอน แข้งขวาคนที่ เป็นกินคนละสองหมัดหนึ่งสองเป็นของฟ้าเพชรแต่ว่าไงนี่เข่าเป็นของปราทิพย์ครับ
โอ้ย โดนรัดในได้มาตีสวนเหมือนกันนะ อนุชาเสาแยกมากลางเวที
จังหวะสตูถอยหลังแล้วเสียเข่าแข้งขวามาคืนด้วยหมัดครับ
ดูครับ แม่ดูมวยหญิงชกได้สนุกจริงๆเลย
มือเข่าต้องตีให้ไวครับแต่งตัวนานไม่ได้ แลกครับคนละที โอ้จังหวะ อ้าวไม่แน่ซะแล้ว ไม่แน่ซะแล้วครับ
สนุกอย่างนี้ฟ้าสุดนี่ก็ยิ้มแฉ่งเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะชอบแบบไหนครับ ไปยกสุดท้ายนี่ทางด้าน ปราทิพย์ก็ทุ่มมาสกัดการบุก ของฟ้าเพชร เอาละครับอยู่ที่กรรมการแล้วครับท่านผู้ชมครับว่าจะชอบแบบไหนอ้าวหมดยกครับหมดยกเดี๋ยวไปดูคะแนนสักครู่ครับดูคะแนนสักครู่
ครับ ฝากให้ฝากแชร์ด้วยครับเพจ
ก็มัวติดกีฬาทางการทำการ
อ่า ครับ
ไลฟ์ผ่านเพจอยู่นะครับ และสุดท้ายก็ไปโน่นนะครับโบราณทิพย์ เพชรหนองอีครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปในที่สุด